สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเล่นหมีกันนะครับ หมีหมี zuka นะ ไม่ใช่หมีอย่างอื่น skin นี้นะครับ ใครได้แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ผมผมไม่เอา ผมมี skin แปรงสีฟันสุดน่ารักอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นหมีกันดีกว่าครับ เนี่ยกูเลยเล่นหมีจนได้โล่อะชอบเล่นหมีไง เล่นหมีเยอะจนหมีได้โล่เลย และพรุ่งนี้ก็เป็นวัน re-rank วันสุดท้ายแล้วนะ ใครยังไม่คอนยังไม่คอมหรืออะไรก็ตามก็ขอให้ขึ้นได้นะ ตอนลงก็น่าจะ re-rank แล้วแหละ แต่ผมอยู่ที่คอมห้า ผมเอาแค่นี้แหละ ถ้าได้ ulti เราก็พอสู้ได้นะสวนได้เลย ไม่บวกนะ บวกแล้วกัน เออ บวกแล้วกัน เออ นี่ผมชอบเอามายืนเลนนะพอมี execute ไงล่ะ มันช่วยเติม damage ได้ดีเลย อย่างนี้ เออ โดดมาทำไมวะ วะเข้าขากันดีเพื่อนแมนมาเลยเดี๋ยวเล่นหมีโชว์ให้ดู โหดขนาดไหน เราไปบนเจอกับเฟอเรนติโนเจอหินอยู่นะเนี่ย เราเจอหินอยู่เฟอเรนติโนเนี่ย แล้วตัวมันก็เจ็บๆทั้งนั้นเลย ซีซีก็ใช้ได้หนาเลย เราอาจจะเล่นยากนะ แต่ผมเล่นหมีมาเยอะ ยังไงก็สู้ไหวนะ แปรงสีฟันซะอย่าง เสียงจุ้มปุกมาก เอ็นเนี่ยเฟอเรนหาย เอ้ย ไปช่วยเฟอเรนกันไปไปไป
This thing is so itchy.
อืมเฮ้ยอะไปตีเพื่อนสวย
First blood.
กิจจะเวทเพื่อนผมเหรอ ไม่มีทางหรอก หมีโหดอยู่แล้วโอ้โหตีป้อมสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไปดูป่าเขาดีกว่าอืมตีโอ้กะจะไปแย่งอะไม่ทันปั่นป่วนปั่นป่วนก็กวนก็กวนไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาโอ้เยอะไปแล้ว <laughs> วิ่งตามกันหมดเลย
An enemy has been defeated.
อู้หายไปแล้วเฟอร์เรนหายไปนะ คนอื่นมาแทน เป็นการหลอกล่อให้เพื่อนเล่นง่าย อยู่กับเราตั้งสามตัว โอ้โห เฟอร์เรนวิ่งลงล่างอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ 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 ทำไร ทำไร ถ้าได้ ulti เราก็พอสู้ได้นะ สวนได้เลย
Third midnight snack.
ถ้าเขาโดดมาก็
An enemy has been defeated.
ดีนะ อ้าว สามศูนย์แล้ว อืม ไม่มาเวทเว้ย
Twinkle, twinkle, little star.
Twinkle twinkle little star เมื่อกี้มันเห็นแวบๆว่ามันอยู่แถวนี้นะ <laughs> พูดปุ๊บเจอปั๊บ กิวหมดแล้วเหรอ ไม่บวกนะ บวกแล้วกัน เออ
Been defeated.
บวกแล้วกัน เออ
An enemy has been defeated.
สวย มาก จัมโบ้ สวนได้ดีนะเมื่อกี้ เฮียเฮียเพื่อนเล่นกับเอเรนดอร์ เอเรนดอร์หกแล้ว ยังไงก็ไหว เฟอร์เรนก็เหอะ โทษที ไม่ไหวก็ได้ เลือดแทบหมด อย่างนี้มันน่าจะเล่นเก่งพอตัวนะ เฟอร์เรน เขา
Myself a cookie. I deserve that.
An enemy has been defeated.
นี่ผมชอบเอามายืนเลนนะ พอมี execute ไงล่ะ มันช่วยเติม damage ได้ดี
An ally has been defeated.
เลย อย่างนี้ เออ โดดมาทำไมวะ
Enemy.
เข้มละสิ เอสเปรสโซ่เข้มเข้มเลย
An enemy has been defeated.
ได้ป้อมละจะไปได้ไหมถอนเลย ป้อมแล้วเลย เมื่อกี้ยิงไม่โดดเลยนะ <laughs> อีกเจ็ด
Destroyed a tower. Ultimate.
ห้าสี่ ถ้าไวโอเขายังอยู่
Twinkle, twinkle, little star.
เขาตาย แน่นอนใช่อืมไวโอไปกลางละ
You
สนิททำอะไรอยู่เมื่อกี้ยืนนิ่งเลยปึ้งอาจจะซื้อของช้อปปิ้งอยู่ช้อปปิ้ง
Should have gotten that third midnight snack.
เขินเลย แวนเราเขินเลยมันเลย ไปช่วยล่าง แต่เป็นการหลอกล่อแล้วฮะ ออกมาออกมา ไม่มาหรอเฟอร์เรนน่าจะเดินผ่าน
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
ไม่เดินมาหรอ เงียบจังเลยเฟอร์เรน
Onslaught.
ไปเลยเพื่อนได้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 
Double kill.
สวย เอาล่างดีกว่า
This thing is so itchy.
แลกไปกับบน อ๋อเฟอเรนมา เอาโดดเวท เอาได้นะช่วยกันตีป้อมหน่อยก็ได้ โอ้โห
Team has destroyed a tower.
โอ้โห
Please.
โดนอันติ เมื่อกี้โดนงัดพอดีเลยไปไปเรารุนแรงอยู่แล้ว อืมโอ้โหเป่าเป่าไม่โดนเลยเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Is it breakfast time yet?
ขอกว่านี้หน่อย อืม แหม่ ฮะเฟอร์เรนนะ
Forget to brush!
เฟอร์เรนละ
Onslaught.
เราเราอันติได้ ไม่ต้องอันติแล้ว
An ally has been defeated.
รวบ ไป เออ กิ้งแมว
You have defeated an enemy.
โอ้เขาวิ่งมันวิ่งวิ่งวิ่งไวจริงๆเก็บสอง
Double kill.
เฟอร์เรนเออโดนจน ได้บ้าเลย
Your team has destroyed a tower.
เอ อสวยงัด เมื่อกี้เพื่อนงัดสวยอะ
An enemy has been defeated.
ไอ้ยะ รวมกันตีคนละที <laughs> อย่างหา
Ultimate.
เอาเลยเอาเลย
Your team has destroyed a tower.
เออเออเออ เราเลือดน้อยก็มาดันป้อม
Retreat! Keep an eye on Abyssal Dragon.
เราเอามังกรได้
Twinkle, twinkle, little star.
เพราะมังกรมัน ขี้ประจิ๋วมากเลย สำหรับเรา โอ้เฟอร์เรนเฟอร์เรนอย่าเข้ามาเลย เราต้องออกโอมิอาร์มน่าจะได้ดูดเลือดแล้วก็ทุกอย่างที่แพนด้าต้องการ มีแพนด้ามีแพนด้า
Should have gotten that third midnight snack.
อ่าฮะ
Attack Abyssal Dragon!
แหวเพื่อนช่วยด้วยไปละ
Kratos has been defeated.
โอมิอาร์มได้เราก็เฉิดฉายชิวๆแล้ว ซุ่มได้ซุ่มได้
This thing is so
มาแน่นอน
itchy!
ไปนู่นหมดเลย <laughs> ซุ่มไปก่อน อือหือ วัก อืมเข้าขากันดีเพื่อนแมน เอ้าหายไปไหนกันหมดอะ ไปล่างนะ ล่างสอง เก็บได้หมดนะ แค่ไม่โดนซีซีสักครั้ง ก็เก็บหมดได้ละ เราตีป้อมนะกัน ให้เพื่อนตีกันเองไป <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรมากเอ้ย อืมไม่ไหวไม่ไหว อ้าวโดดไม่ถึงแล้ว
An ally has been defeated.
จ้ะ เรารอเข้าหลังนะ อืม อืมอืม โอ้ เมื่อกี้โดดตัว เพื่อนตามนี้จบเลย เล่นหมีทีไรนี่ใจร้อนทุกที damage มันรุนแรงจน อยากเก็บหมด
Should have gotten that third midnight snack.
อุ้ย อันนี้เยอะไปไม่ไม่หมดขนาดนี้ <laughs> โอ้โหมาสี่เลย ชิ้นต่อไปเป็นคริดีไหม ไม่เอาดีกว่าตอนนี้
Bloodbath.
ทุกคนชอบเล่นเพนด้าคริกันไหม ผมก็ชอบนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เอา ดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
คอมเมนต์กันสิว่า เพนด้าคริกับไม่คริอัน ไหนดี
Is it breakfast time yet?
กว่า ที่มันดีทั้งคู่แหละ แต่ถ้าดวงดีคริก็มันก็ดี เราอ้อมหลัง
Your team has destroyed a tower.
หลัง อื ม
You have been defeated.
Leave the light on.
นี่เป็นการกระจายวงให้เพื่อนต่างหากนะ
Dominating.
จบได้แล้วมั้งเนี่ย เออ เอากันคนละเม็ดสองเม็ด เออ สุดยอด
Enemy double kill.
<laughs> สุดยอด หายหมด
I'm getting myself a cookie.
โฟเรน เฟอร์เรน ศูนย์เจ็ดเลย
I deserve that.
อะไรวะเนี่ย โอ้โห เยอะนี่หว่า เยอะเกิน
Retreat!
ทำไมเดินไปไหนตรงนั้นเยอะทุกทีเลย น่าจะเตรียมเอามังกรกันนะ เขาเริ่มมาโซนแถวนี้แล้ว
Twinkle, twinkle, little star.
เดี๋ยวเราอ้อมหลังอ้อมหลัง เราเนี่ยต้องอ้อมหลังอย่างเดียว ตอนนี้เราโดนยิงนี่เจ็บมาก
This thing is so itchy.
รอจังหวะดีๆนะ
Kratos has been defeated. Retreat!
เอาไว้นี่เออโถโดน
Should have gotten that third midnight snack.
เผยตัว เผยเผยตัวแล้วไง เออ บวกเฉย บวกเฉย
Dominating.
ใจมันห้าวว่ะ <laughs>
An ally has been defeated.
เอ้ย
An enemy has been defeated.
เป็นการเปิดไฟให้เพื่อนต่างหากเนาะ นี่เป็นไง
Double kill.
เปิดไฟให้เพื่อน
Triple kill.
อย่าเรียกห้าวเรียกเปิดไฟ เรากำลังจะได้ดาบใหญ่แล้ว ดาบใหญ่สีแดง It is breakfast time yet. รวมรวมรวม รวมแปลว่าออนะ อแปลว่ารวม รวมตัว
I'm getting myself a cookie.
ไป จิ้มไม่โดน
I deserve that.
ไปจิ้มไม่ถึง <laughs> เสียอันติไปแล้วเฟอร์เรน โอ้โหดันดันไปเรื่อยเลยไว้ตัวนี้ ฮะตัวนี้
Your tower has been destroyed.
ให้เดินติดด้วย เอาเอาได้เอาเอาได้เอาโอ้โห
You have been defeated.
แรงจังเลย
Light on.
เก้าพันแล้วเหรอเนี่ยตังค์ สงสัยเล่นเยอะไปหน่อย คิดเหมือนกันเลย ขึ้นไปตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
Itchy.
ดับแดง ดับแดงแล้วก็เกาะเกิดเกาะเกิดเกาะเกิด Blade of Eternity
Should have gotten that third midnight snack.
เจ็บเจ็บเจ็บ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ต้องไปเอาซาดิสนะซาดิสชอบแอบ หลอยดัน
Twinkle, twinkle, little star.
หลอกไป ขึ้นไปละ โอ้เฟอร์เรน เออเพื่อนผลักสวยอะ
Enemy has been defeated.
อ้าวโดดไม่ข้ามอ้า เกือบโดนทุบ อืม
I'm getting myself a cookie.
เอาสกอร์ไว้ แค่นี้ไหมห้าห้าห้าสนุกดี
I deserve that.
<laughs> จบได้จบได้ให้เพื่อนเอาเดียวได้กัน ผมขอเอาป้อมไม่เอาคิวได้ไหมเฮ้ยสวยอ่ะ อืมสวยเฮ้ยขอเด้งเออ
Double kill.
เดี๋ยวเรากลับไปกันผลิตดีกว่าถ้าเพื่อนแตก เออแตกจริงด้วย
Shut down.
แต่เพื่อนจบได้
An enemy has been defeated.
มีแวนอยู่จบได้ นี่ จบได้ จบที่เพื่อน <laughs> ตีอะไรกันอยู่
Thing is
เเรามาช่วยกัน
itchy.
เออสามสองหนึ่งกระโดดปึ้ง โคตรหมี สกอร์เท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นเจ็ดเลยใช่ไหม ชนะแล้วคนเล่นหมี จบแล้วครับคนเล่นหมีชนะต่อเนื่องห้าเลยเหรอ โอ้ไม่เร็ว เอาแค่นี้แหละแหล่งของซีซั่นนี้ เอ็ม วี พี เอเลนดอร์ เล่นหมีจนได้โล่แบบโหดๆเท่ๆ จบไปที่สกอร์เจ็ดห้าห้าโอ้อุตส่าห์จะจบห้าห้าห้า แต่เมื่อกี้เทนใส่สวยกันเลยอยากเข้าอ่ะ <laughs> นี่ถือว่าดี การเล่นหมีสุดโหด เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบาย